สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีออกจากระบบ Facebook Messenger ใน iOS กันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะคะว่าเราล็อกอินไว้เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะคะเราเราล็อกอินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีออกจากระบบกันนะคะ ก็ให้เข้าไปที่ Facebook ค่ะ แล้วก็ไปที่เพิ่มเติมนะคะ เลื่อนไปที่ข้างล่างสุดค่ะ การตั้งค่าตั้งค่าบัญชีผู้ใช้นะคะ แล้วก็ไปที่ความปลอดภัยค่ะ แล้วก็ไปที่เซสชันที่ใช้งานอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ทีนี้ให้เราหานะคะ ตัวที่มันบอกว่าประเภทอุปกรณ์นะคะ Facebook Messenger บน iOS นะคะ เราก็คือกดปุ๊บ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราออกจากระบบเรียบร้อยแล้ว เมื่อมาดูนะคะ มันจะแจ้งเตือนว่า เซสชันการหมดอายุนะคะ โปรดล็อกอินอีกครั้ง กดตกลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเราสามารถออกจากระบบ Facebook ได้แล้วนะคะ ค่ะ สำหรับอยากอยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ พอดีวันนี้ก็ไม่ค่อยสบายเนาะ มีคนขอมาเยอะก็เลยมาทำให้ก่อน <coughs> ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ